การปรารภความเพียรเนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญในทางพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะ เพราะว่าธรรมทั้งหลายมันก็เกิดมาจากเหตุ คือถ้าไม่เพียรเนี่ยจะสร้างเหตุไว้เนี่ยผลมันไม่เกิดขึ้นมาเลย ในทางพุทธศาสนาเราไม่มีนะโยมแบบว่าไปทำการอ้อนวอนอย่างเดียวแล้วผลมันจะเกิด ทุกอย่างมันตรงไปตรงมา มีเหตุก็เกิด หมดเหตุไปเนี่ยผลมันก็ดับ แต่เรื่องความสำคัญคือเหตุเหล่านั้นเนี่ยมันสร้างได้ คือทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยทุกอย่างล้วนเป็นการสร้างเหตุทั้งนั้น คือถ้าจิตใจเรามันไม่ได้ไปมั่นหมายที่ผลเนี่ยระหว่างทางมันก็มีแค่ทีละขณะขณะเนี่ยมีแค่ปัจจุบันขณะสืบเนื่องกันไปในก็เรื่องของความเพียรเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเนี่ยองค์ก็เป็นผู้ที่ปรารภถึงความเพียรอยู่บ่อยๆเพราะว่ามันเป็นอะไรที่นะคือคนสมัยก่อนนะสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อกันนะเรียกว่าบนบานศาลกล่าวเนี่ยเรียกว่าทำการเรียกว่าคือฆ่าสัตว์แล้วกันนะเพื่อที่ถวายนะให้กับเทพเจ้านะตามความเชื่อเขาบ้างคือขอนั่นเองนะคนสมัยก่อนเขาก็จะขอกันเป็นหลักแต่เรื่องการที่ว่ากลับมามองกันที่เหตุปัจจัยทั้งหลายเนี่ยมันสร้างกันได้นะของพระองค์ท่านเนี่ยก็มุ่งมาที่การสร้างเหตุล้วนๆเนี่ยข้อวัดข้อปฏิบัติกิจวัตรหน้าที่ต่างๆเนี่ยมันก็เป็นการฝึกฝืนจิตใจเราไม่ให้มันไหลไปตามความคุ้นเดิมตามความคุ้นเดิมก็คือกิเลสในจิตเราเนี่ยแหละนะอันนี้มันก็เป็นเรียกว่าตัวอย่างหนึ่งว่าทำไมพระองค์ก็ปรารภในด้านความเพียรไว้เยอะตรัสสอนในเรื่องนี้ไว้เยอะเพราะว่ามันเป็นการยกระดับพัฒนาจิตใจเหตุปัจจัยมันเปลี่ยนแปลงได้นะสร้างเหตุที่ดีเนี่ยผลมันก็ดี